นี่ครับเราอยู่กับ Hayate นะครับวันนี้ ช่วยหน่อยกลัวจังเลยกลัวจังเลย
ถึงนะลิเลีย
โคเรนถึงนี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าฟอเรสเกินไปเปล่าปั๊บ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 
ลิเลียตาย เออ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับอ๋อวันนี้เราอยู่กัน นี่ครับเราอยู่กับ Hayate นะครับวันนี้ เราอยู่กับ Hayate นะครับสเปกตาสเปกตาสเปกเทิลสเปกตา อ่านไม่ออกว่าตัวนี้นะครับมาในธีมที่แบบว่าสีเขียวนะครับผมล่าสุดนะครับตัวเพื่อนของเขามาแล้วนะเพื่อนของเขา นี่อันนี้คือเพื่อนของเขาที่เพิ่งมาไปนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ มาเป็นธีมนะครับเขามาเป็นธีมไปชมคลิปกันเลยนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ
แล้วแต่คนใช้ถนัดแบบ
ดูครับดาวกระจายเขียวเท่เกิน ไปเป็น carry fighter สักหน่อยวันนี้ item Hayate นะครับเขายังออกเหมือนเดิมนะครับผมพลังแฝงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ปั๊บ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 ไม่เป็นสีเขียว ไอตัวนี้นี่น่าจะเป็น แก๊งเดียวกับเซฟิตที่เพิ่งเข้ามาล่าสุด ย่านี้คือย่าของ carry นะ ตัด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 
ผมฟังจบบนนะไม่ได้เล่นกับพี่
ครับ
คนดังเนี่ย
แม่งลุมกูแน่มันลุมกูแน่มันลุมกูแน่
ขอออกคลิปหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกลัวจังเลยกลัวจังเลย
สวัสดีครับเอ้ยมันจะเวทบู
ไปอยู่ไปอยู่
จบบน
เว็บกลางอย่างนี้เสร็จโจโสเจ็ด เอา
เอ้ยไปเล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 ย เอาดิเฮ้ยไปเลยไปเลยมันโดดไปแล้ว ฮะ
อุ้ยเจ็บว่ะเว็บกลางไม่ต้องลงล่างเว้ยต้องลงล่าง ทัน เพื่อนจะโดนก่อน
บีบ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 ก่อนดีกว่าบีบก่อนดีกว่า สี่ตัว
คนเล่นที่คนละหน่อยอะกูตีไปคนละแมตช์สองแมตช์
เฮ้ยมันเปิดองค์กรเลยเหรอ
ไม่ได้อะไม่ได้อะ
เนี่ย
มังกรเป็นไงบ้างเนี่ยเว็บล่างกูมาแล้วต้องเร็วๆหน่อย
ตอนแรกผมว่าจะบวกก่อนพลาดเลยขอโทษไทยชี
อยากเห็นไอ้ตีมันว่ะ
เออผมรอดูอยู่เนี่ย ระวังระวังโลมันลงไปโลมันลง
แอตติอย่างที่
เมนมันไปช้า
รอด เดี๋ยวก็กลับไปปาดาวกระจายสอนเชิงมาซะหน่อย
บนสองบนสอง
ได้ไหมนะ
ไลฟ์สุดไปหน่อยวะ ใจเย็นใจเย็น
เชื่อไม่เก็บว่ะ เชื่อเราต้องเลิกแย่งเวฟมิก การเงินเราถือว่าดีฮะ ไปเล่นเล่นทำเกมทำเกม carry นี่ต้องรวยไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่เราไปแย่งคนอื่นนะเขาเรียกว่าเก็บเท่าที่เก็บได้
ผมฟาร์มรอบนี้เสร็จจะลงล่างจะเอาป้อมล่าง
ได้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  พุ่มนี้ถือว่าดีครับ
ป่ามันอยู่บน
ได้พุ่มนี้ถือว่าดีมาก
เราวิ่งอยู่กลาง
ผมเคลียร์ wave ก่อนด้วยครับแล้ววิวอยู่กลางเห็นไหม
ได้ป้อมได้ป้อม
ตูเลนตายป่ามันตาย
เคลียร์ wave ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ไปกักแล้วเราก็มาตีป้อมนะครับ
โอ้โหกลางกี่ตัว
ได้ล่าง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 
พี่ได้ป้อมล่างแล้วได้ล่างแล้วได้ล่างแล้ว
น้ำเขียวน้ำเขียว น้ำเขียวน้ำเขียว
เฮ้ย
จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเราเงินต้องฉีกนะครับเป็น carry ต้องหาตังค์เก่งนะ อันไหนที่มันบกพร่องเนี่ยเราซ่อมไปเลยฮะ เดี๋ยว wave ก่อนแล้วเราไปฟาร์มเลยกัน
บนแทรก ฟอเรนน่าจะกันบนอ่ะ
ดูเป็นโลมากอะอยู่นิ่งอะ
เล่นกลางได้เล่นกลางได้เล่นกลางได้
ดึงได้พี่
ไม่จริงจริงไม่ได้ละ
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง วิเลียเพิ่งแปลงร่างเอง
มาตินะ
ไม่ได้ผมรีฟาร์มก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
เก็บมังกรได้มีฟาร์มอะ
ฟาร์มไหมครับฟาร์มไปฟาร์มไปลิมิก
แบกหน่อยครับ เอ้ยบนสองสามเลยล่างเอาแหลกได้ปะ
กลางกลางก่อนกลางก่อนเอากลางก่อนกลางก่อน
ผมไม่ได้เอากลางดีกว่า
ได้ป้อมได้ป้อม
何？お前はもう死んでいる。
คัดฟอร์เรนให้แล้วเนี่ย
ยังยิงพับเพื่อ
อืมไม่ถึง
เอาไปหนึ่งสำรับมาน้ำเขียว
เอาล่างต่อได้นะ ล่างต่อได้
ไม่ปิดป้อมนะ ไม่ได้ถอยมา
มันเยอะมันเยอะล่างต่อ
หลบได้
มีปิดป้อมอ่ะแต่พอเราบอก
เอาดิ
ได้จบแล้วเหรอ
มา เฮ้ยใครมันปิดป้อมมันปิดป้อมมันปิดป้อม
กูยังไม่
ถอยค่อยๆถอยมา
เราปิดเรา
มิกเล่นอยู่มิกเล่นอยู่
ฟอร์เรนตาย ไปพี่เอาไปปล่อยเลยเอาไปเลย
เฮ้ยปล่อยไม่เป็นเหรอแผ่นนี้ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ Dark Slayer ปล่อยในป้อมนะครับให้มันแทงป้อมนะครับ
ถึงนะลิเลีย
โคเลนตีมั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าฟอเรนเกินไปเปล่าปั๊บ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 
ลิเลียตาย สวย
จบเลยจบเลย
ข้างซ้ายลาวิว
ลาวิว
สอนวิธีปล่อยดาร์กหน่อยครับ
เปิดนะเปิดแต่ป้อมไง
นี่ไง
เอาไอ้จะเก็บสำรับเฉย แค่รวยก็เข้าไปครึ่งลำรู้จักไหมล่ะเกื้อ
ดาวจ่ายไป
ดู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 
ลำลำ
ดูน้ำเขียวน้ำเขียว
ล้างแล้วล้างแล้ว
ไปแล้วน้ำเขียวไปแล้วแงน
สวย รอรับอยู่รอรับอยู่
แงน รอก่อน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  อีกมาบนบนเล่นบนเล่นบนไหวไหวไหว
ทำบนให้แล้ว ล่าง เอาไปดีไปดีเอา
เฮ้ย ใครมันกลับบ้านวะนักรบจริงปะเนี่ยไปนำด้วยนำด้วยวิ่งนำด้วย
เอาดิ
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่ารับเต็มสำลัก
สวย
รับเต็มสำรับเลยไอ้น้อง บับบับ อุ้ยเบี้ยวเอ้ยขอแว่นตา เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยโอ้โหช่วยไงอะ
เฮ้ย กูเข้าไปทำไมวะ
ถอยคือบวกบวกคือถอยครับ
ให้ถอย
เหี้ยห้ามไม่อยู่
ถอยคือบวกบวกคือบวก
อ๋อ บวกคือบวกอีก ถือว่าแล้วทำไมกูไม่ชนะ เฮ้ยเจ็บคนเลย
ได้แค่นี้อ่ะมิกได้แค่นี้
มันไอ้เหี้ยมันเอาดาร์ก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยไปอยู่พี่เมกไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไหวไหวไหว ไหวจริงไหวจริง ไหวจริง
เฮ้ยใครแย่งกูวะ
เยี่ยมติไปไหนนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปเปล่า
หลบไปดีฮะ ตัวเล่นตีแล้วตัวเล่นตีไปแล้ว
ไม่ได้มีดาร์กมีดาร์ก
โอเคผมพอเล่นจะเล่น นี่จะเล่นเอาไปก่อนหนึ่งสำรับเดินไม่ออกครับ
เดี๋ยวเข้าไปนัวให้ แครี่มันตาย ช่วยด้วย พอเลยมันล้ำไม่หยุดเลยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยหลุดได้หมดเลย
ทุเรียนตีไปแล้ว
เฮ้ยโอ้อะไรอ่ะผมทำอะไรลงไปเนี่ย
เนี่ยไว้บนด้วยพี่มา
มาบนมาบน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 อย่าไปล่างอย่าไปล่าง
เดี๋ยวไปเอา dark ก็ได้พี่เดี๋ยวไปเอา dark ผมโผล่บนนะ
เฮ้ยฉันที่สับจุดสุดไปหรือเปล่ารีมิกสุดไปหรือเปล่าสุดไปหรือเปล่าช่วยหน่อยเดี๋ยวมันจะชัดกูตาย
โซ่หลุดโซ่หลุดโซ่หลุดดึงก่อน แฮร์รี่โซ่หลุดแล้ว
ไม่ใช่หมา
อ้าวไม่เคยเจอดิโอ้อย่าปล่อยนะโซ่หลุดมือกูเป็นหมาไปซะแล้ว อย่านะตัวนี้ดุโซ่หลุดนะผมวิ่งกัดเข้าบ้านเลยนะ เรียกว่าบิ๊กชิวาว่า
ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
ดุซะด้วย ตัดไปไอ้ปับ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 
เอาดิเอาดิเล่นดิ เล่นดิ
รำสุดเลย
โอ้โห
เหลือเอาอีกไปอีก
ทำอะไรให้หมดแล้ว เราวิวเอาดิเราวิวดิ เฮ้ยมีเอโรแบนไม่ตาย
เฮ้ยเต็มสำรับน้ำเขียวเอาไปขี้มูก
โดน
หลบได้เฮ้ยมันลากกูกลับมาตบ เกินไปหรือเปล่าเพื่อนกูอยู่เยอะแม่งจะเก็บข้าวหัวนะฮะ บับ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 
ปิดป้อมปิดป้อม
เอาโหมีคนเก็บข้าวหัวผมไปได
โอ้โห
้ ไปแล้วครับผมสำหรับ skin ขี้มูกนะครับเท่จริงๆนะครับ ใครใช้ skin สีไหนไม่รู้นะ skin นี้สีเขียวครับ นี่ น่าจะแบกนึกว่าจะไม่ได้ รับดาวไปน้องๆกี่ดาวเนี่ย โอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ